สวัสดีค่ะ คลิปนี้เจอกันกับครูพิมพ์นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ เจอกันค่ะเป็นคลิปที่ 38 แล้วนะคะ คลิปนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดค่ะ หน้าที่ 25 นะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ 25 แล้วก็ตรวจไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ เศษ2ส่วน7คูณกับเศษ3ส่วน5นะคะ ข้อนี้ลอกโจทย์ลงมาก่อนวิธีทำลอกโจทย์ลงมาก่อนนะคะ เท่ากับตัวเศษคูณตัวเศษนะคะ ตัวส่วนแล้วก็คูณตัวส่วนค่ะ 2 คูณกับ 3 ค่ะ ก็คือ2คูณ3เป็นตัวเศษนะคะ ตัวส่วนจะเป็น7คูณ5ค่ะ7คูณ5นะคะ จับคูณกันออกมาเลยค่ะ เท่ากับ ถ้าตัดได้ก่อนก็ตัดนะคะ ตัดกันได้ไหม2 เวลาตัดนะคะ เราจะตัดแบบไขว้อย่างนี้นะคะ ห้ามตัดกันเป็นคู่อย่างนี้นะคะ ห้ามเลยค่ะ เราต้องตัดไขว้กันนะคะ ไม่สามารถตัดได้เราก็คูณกันก่อน พอเราคูณเสร็จ ถ้าผลคูณเราสามารถตัดได้เราก็ตัดนะคะ ถ้าไม่สามารถตัดได้ หนูก็ตอบเลยค่ะ หรือถ้าเป็นเศษส่วนเกินนะคะ หนูก็ต้องทำเป็นจำนวนคละถึงจะตอบได้ค่ะ ข้อนี้ไม่มีอะไรตัดได้เลย2คูณ3เป็น6ค่ะ7คูณ5 35นะคะ มีอะไรคูณทั้ง6และ35ได้ลงตัวหรือเปล่า ไม่มีนะคะ ข้อนี้ก็ตอบเลยค่ะ เศษ6ส่วน35นะคะ เรามาดูข้อที่2เลยค่ะ ข้อที่2เศษ3ส่วน10คูณกับเศษ3ส่วน10นะคะ อันดับแรกวิธีทำลอกโจทย์ลงมาก่อนเลย เท่ากับค่ะ ตัวเศษคูณตัวเศษนะคะ ตัวส่วนคูณตัวส่วน3คูณ3ค่ะ ตัวส่วนก็คือ10คูณ10เท่ากับค่ะ จับคูณกันนะคะ3คูณ3เป็น9 10คูณ10เป็น100มีอะไรตัดทั้ง9แล้วก็100ได้ไหมคะ ไม่มีนะคะ หนูก็ตอบอย่างนี้เลยค่ะ ไม่ต้องเอา100ตั้งแล้วก็หารด้วย9นะคะ ถ้าเราจะหารได้ตัวเศษหรือข้างบนค่ะ จะต้องมากกว่าตัวส่วนหรือตัวข้างล่างนะคะ เขาเรียกว่าเศษเกิน ถ้าเป็นเศษเกินเราก็ต้องทำเป็นจำนวนคละค่ะ ข้อที่3กันเลยค่ะ ข้อที่3นะคะ เศษ5ส่วน7คูณกับเศษ2ส่วน9วิธีทำลอกโจทย์ลงมาก่อน เท่ากับค่ะ ตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วนนะคะ5คูณ2ค่ะ ตัวส่วนก็จะเป็น7คูณ9นะคะ จับคูณกัน5คูณ2เป็น10 7คูณ9เป็น63ค่ะ มีอะไรตัดทั้ง2จำนวนนี้ได้ไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ ก็ตอบเลยค่ะ เศษ10ส่วน63ค่ะ เรามาดูข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 เศษ3ส่วน8คูณกับเศษ12ส่วน15ค่ะ มีอะไรคะที่ตัดทั้ง 2จำนวนนี้ได้ ข้อนี้คุณครูจะพาเราทำ2แบบเลยนะคะ อันนี้แบบแรกคุณครูทำวิธีที่ 1 ให้ดูก่อนในตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาทำวิธีที่ 2 ต่อ อธิบายวิธีที่ 1 ก่อนค่ะ วิธีแรกคุณครูจะเอาคูณกันก่อนแล้วค่อยมาหาตัดนะคะ3คูณ12เป็น36ค่ะ8คูณ15เป็นเท่าไหร่คะ เป็น120ใช่ไหมคะ ก็พอครูคูณเสร็จแล้วใช่ไหมคะ คุณครูถึงจะหาแม่สุดคูณมาตัดค่ะ คุณครูจะแม่12มาตัดนะคะ ตัดทั้งเศษแล้วก็ส่วน 12 อะไรถึงจะได้36 12 3เป็น36ใช่ไหมคะ12อะไรถึงจะได้120 12คูณ10ใช่ไหมคะ ก็จะตอบเศษ3ส่วน10นั่นเองค่ะ เรามาดูวิธีที่2กันเลยค่ะ วิธีที่2นะคะ เราจะพอเราเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ พอเราเขียนตรงนี้เสร็จ ที่เราจะคูณเราตัดตั้งแต่ตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ มีอะไร เวลาตัดนะคะ เราก็ต้องตัดเป็นไขว้อย่างนี้นะคะ ห้ามตัดแนวตรงนะคะ ไม่ได้ มีอะไรตัดทั้ง8และ12ได้ลงตัว เอาแม่อะไรคะ เอาแม่4มาตัดค่ะ 4อะไรได้8 4 2เป็น8 4อะไรได้12 4 3เป็น12ใช่ไหมคะ มีอะไร คูณทั้ง3และ15ได้ คุณครูจะแม่3มานะคะ3อะไรได้3 3 1เป็น3ค่ะ3อะไรได้15 3 5 15พอเราได้ตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ค่อยมาคูณกัน เท่ากับเศษ1ส่วนเศษ1แล้วก็คูณกันเลยค่ะ1คูณ3ได้3นะคะ2คูณ5เป็น10คำตอบเหมือนกันใช่ไหมคะ หนูเลือกเอานะคะว่าหนูจะเอาวิธีไหนคำตอบก็เศษ3ส่วน10เท่ากันเลยค่ะ เรามาดูข้อที่5นะคะ เศษ5ส่วน14คูณกับเศษ7ส่วน25ข้อนี้สามารถทำได้ทั้ง2วิธีค่ะ คุณครูจะอธิบายทั้ง2วิธีให้เราเลยนะคะ อันนี้วิธีแรกค่ะที่คุณครูทำให้เราดู เรามาอธิบายวิธีแรกกันก่อนค่ะ ลอกโจทย์ลงมาก่อน เท่ากับค่ะ ตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วนนะคะ5คูณ7ค่ะ ตัวส่วนก็จะเป็น14คูณ25นะคะ วิธีแรกก็คือพอเราหาผลคูณเสร็จแล้วเราค่อยหาจำนวนมาตัดนะคะ5คูณ7เป็น35ค่ะ14คูณ25เป็น350นะคะ พอเราคูณเสร็จแล้วก็จะเป็นเศษ35ส่วน350คุณครูจะเอาแม่35มาตัดนะคะพอเอามาตัดแล้วจะมีผลลัพธ์อยู่ที่เศษ1ส่วน10ค่ะเรามาดูวิธีที่2กันเลยนะคะ วิธีที่2ค่ะโจทย์เหมือนเดิมลอกโจทย์ลงมาก่อนเราจะตัดกันตรงนี้เลยแล้วค่อยไปคูณนะคะ เราเวลาตัดนะคะเราก็ต้องตัดแบบไขว้ค่ะห้ามตัดเป็นแนวนอนอย่างนี้นะคะแนวนอนอย่างนี้ตัดไม่ได้นะคะ มีอะไร คูณทั้ง5แล้วก็25ได้ลงตัวหนูดูสิคะ มีอะไรหารทั้ง5และ25ได้ลงตัวหนูดูสิคะคุณครูจะเอาแม่5มาตัดนะคะ5อะไรได้5 5 1 5อะไรได้25 5อะไรได้25คะ5 5 25ดูที่7และ14ค่ะตัดไปทีละคู่นะคะคุณครูจะเอาแม่7มาตัดเลยค่ะ7อะไรถึงจะได้7 7 1เป็น7 7อะไรถึงจะได้14 7 2ใช่ไหมคะ เท่ากับค่ะ ตัวเศษก็คือ1คูณ1ตัวส่วนก็คือ2คูณ5ใช่ไหมคะเท่ากับจับคูณกันเลยนะคะ1คูณ1เป็น1 2คูณ5เป็น10ผลลัพธ์เหมือนกันค่ะก็จะตอบเศษ1ส่วน10เหมือนกันนะคะ เรามาดูข้อที่6เลยนะคะ เศษ6ส่วน18คูณกับเศษ9ส่วน10ค่ะวิธีทำลอกโจทย์ลงมาก่อนตัวอย่างที่คุณครูทำนะคะเป็นวิธีที่1แต่คุณครูจะอธิบายทั้ง2วิธีเหมือนเดิมนะคะเรามาดูวิธีที่1ก่อนค่ะลอกโจทย์ลงมาแล้วเราก็ต้องจับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะตัวเศษของเราจะเป็นเศษ6แล้วก็เศษ9ใช่ไหมคะก็คูณกันค่ะตัวส่วนก็จะเป็นเศษ18แล้วก็10ใช่ไหมคะก็คูณกันนะคะเท่ากับ6คูณ9เป็น54ค่ะ18คูณ10เป็น180นะคะ พอเราได้ผลคูณเสร็จแล้วเราก็ต้องหาแม่สุดคูณมาตัดผลคูณนั้นๆค่ะมีอะไรคะหารทั้ง54แล้วก็180ได้ลงตัวเอาแม่18ค่ะมาตัดทั้งเศษและส่วนเลยนะคะ เท่ากับ18อะไรถึงจะได้54 18 3นั่นเองค่ะ18อะไรคะถึงจะได้180 18คูณ10ใช่ไหมคะข้อนี้ก็จะตอบเศษ3ส่วน10ค่ะเราไปดูวิธีที่2กันเลยนะคะ เรามาดูวิธีที่2กันค่ะเราจะตัดกันตรงนี้เลยนะคะตรงตัวเศษคูณตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนคูณตัวส่วนค่ะ ก็ มีอะไรคะคูณทั้ง มีอะไรคะหารทั้ง6และก็10ได้ลงตัวเวลาตัดไขว้ตัดไปทีละคู่อย่างนี้นะคะ คุณครูจะเอาแม่2มาค่ะ2อะไรถึงจะได้6 2 3เป็น6 2อะไรถึงจะได้10 2 5เป็น10ใช่ไหมคะ ตรงนี้คู่18แล้วก็9คุณครูจะเอาแม่9มาตัดเลยค่ะ เอาแม่9มาตัดนะคะ9อะไรถึงจะได้9 9 1เป็น9 9อะไรถึงจะได้18 9 2 18เท่ากับค่ะ ตัวเศษของเราจะเป็น3คูณ1ใช่ไหมคะตัวส่วนก็จะเป็น2คูณกับ5เท่ากับ3คูณ1เป็น3 2คูณ5เป็น10คำตอบเหมือนกันค่ะก็คือเศษ3ส่วน10นั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเรามาดูการบ้านดีกว่าค่ะการบ้านนะคะแบบฝึกหัดค่ะหน้าที่26ค่ะหนูเลือกเอานะคะคำตอบจะมีหลากหลายหนูจะเอาวิธีที่1ก็ได้วิธีที่2ก็ได้นะคะไม่ผิดค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาเฉลยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ